คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
เรื่องจากเมลครับชื่อเรื่องว่านอนทับที่ผีตายทั้งกลม
เฮ้ย
ครับผมของคุณเมคาครับ
ครับ อืม
คุณเมคาเนี่ย เล่ามาว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก15ปีที่แล้ว
ครับ
คุณเมคาได้ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไต้หวันครับเป็นแรงงานทำถนน
อ่า อืม
ขนาดใหญ่เลยเขาก็จะมีเถ้าแก่ที่คอยรับเหมาเนี่ย เอา คนงาน แบ่งกันเป็นกลุ่ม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 แล้วก็ไปนอนแบบว่าเช่าบ้านให้นอนนะครับ
อืม ครับ
คุณเมคาเนี่ยก็ได้ไปนอนบ้านหลังหนึ่ง อยู่กับกลุ่มอยู่กับเพื่อนร่วมงานนะครับที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยจะเป็นคน
อืม
อินโด2คนแล้วก็เป็นคนไทยเนี่ย3คน
ครับ
ในบ้านนั้นเนี่ยมันเป็นบ้านที่มีห้องนอนแค่2ห้องครับแล้วก็1ห้องนั่งเล่น
อืม ครับ
เขาจะนอนกันเป็นคู่ใช่ไหมครับคนอินโดเขาก็จะนอนกันห้องหนึ่งส่วนคนไทยอ่ะก็จะนอนอีกห้องหนึ่งจริงๆมันนอน3คนได้แต่เหมือนกับว่าคุณเมคาเนี่ยไม่สะดวก
อืม อ่าเมคาฟ้าแวบๆออกคนละอันกันอันนั้นเมทา
<laughs> ครับผมเขาก็เลยอาสาที่จะออกมานอนที่ห้องนั่งเล่นด้านนอก
อืม อืม
ครับ ก็อยู่กันอย่างเงี้ยครับทำงานไปกลับมาเหนื่อยก็แยกย้ายกันนอนทำงานไปกลับมาเหนื่อยก็แยกย้ายกันนอนเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ อยู่ไปได้สักประมาณ2สัปดาห์
ครับ
อยู่ดีๆครับกลุ่มคนอินโด2คนน่ะ ก็ไม่กลับมา
อืม
นอนที่บ้าน
อืม
คุณเมคาก็เลยแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่กลับมา คืนนึงก็แล้ว
อืม
2คืนก็แล้วไม่กลับมา
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปเจอกับ คนอินโด2คนเนี้ย
อืม
ในวันต่อไปอะครับ
ครับ
ก็ถามเหมือนกับถามไถ่กันว่าเอ้ยทำไมถึงไม่กลับมานอนที่บ้าน
อ่า
ฝั่งนู้นเขาก็ตอบกลับมาว่าประมาณว่าได้ที่พักใหม่แล้ว
อืม
ได้ที่พักใหม่กับคนอินโดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดมาประมาณเนี้ยแต่สีหน้าของเขาทั้งสองคนอ่ะพอคุณเมธาถามอ่ะคุณเมคาถามเนี่ย
อืม อืม
เหมือนกับเขามองหน้ากันนะครับ
อ่า
มองหน้ากันแล้วก็ แบบ
ตอบไงดีวะ
เหมือนกับตอบไงดีวะให้อีกคนนึงตอบอะไรแบบเนี้ยครับ
เออตอบไงดีวะเออเออ เออก็เลยแบบเออพอดีได้ที่นอนใหม่แล้ว
ครับผมประมาณนั้นคุณเมคาเขาก็เลยแบบก็ดีสิอย่างนี้เราก็จะได้นอนห้องคนเดียว
เออเออ อ่า
ไม่ต้องไปนอนรวมกับใคร
อ่า
ในคืนนั้นครับคุณเมคากลับไปก็เลยจัดเลยครับ
โอ้หวานหมูเลยสบายเลย
ครับหวานหมูเลย เปิดประตูเข้าไปตึ้งอันดับแรกเลยครับเอ๊ะทำไมห้องนี้กลิ่นมันสาบๆเป็นกลิ่นเหมือนเหม็นอะไรเน่าๆเหมือนมีอะไรตาย
นั่นไง นั่นไง
ไอ้เจ้าอินโดสองคนนั้นเขา กินแล้วก็ไม่ล้างและซุกอะไรไว้หรือเปล่าก็หาครับหาทั้งห้องไม่เจอ
อืม
ลักษณะของห้องนอนเนี่ยมันจะเป็นเตียงเหล็กที่สามารถนอนได้2คนนะครับ
อืม
เขาก็ขึ้นไปนอนหลับ ในคืนนั้นฮะคืนแรกที่เขาพบเลยคือ
ครับ ครับ
กลางคืนเนี่ยตอนที่เขานอนเขาก็เหมือนกับตื่นขึ้นมากลางดึกครับ
อืม
ปรากฏว่าเขาเห็นกับสิ่งหนึ่งที่อยู่บนขื่อด้านบน
ครับ
มันเป็นเชือก
เฮ้ยบ้า
ครับเขาเพิ่งสังเกตเห็น
เออ
ตอนแรกเข้าไปคือไม่ได้
เฮ้ย
แล้วตอนเนี้ยตอนที่เขานอนอ่ะแล้วตื่นขึ้นมากลางดึกมองไปเชือก
อ่า อ่า
อะไรวะ
อ่า
แล้วมันเหมือนกับถูกตัด อยู่บนขื่อมันแล้วถูกตัดออก
เชือกมัดพัดลมเพดาน
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เออ
แต่วันนั้นอ่ะเขาเหนื่อยมากๆครับว่าเขาทำงานเขาใช้แรงเยอะครับแล้วบวกกับฝนตกด้วยเขาก็เลยแบบไม่มีอะไรหรอกมั้งก็เลยนอนครับ
อ่า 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 อ่า
นอนตื่นเช้ามาเขาไปทำงานตามปกติแต่ในวันนั้นไข้ครับ
อืม
มีอาการไข้กินเลยเพราะว่า
อืม
ใช้แรงเยอะแล้วก็ตากฝนด้วยเฒ่าแก่ก็เลยอนุญาตให้กลับมานอนพักผ่อนก่อนในตอนกลางวัน
ครับ อืม
เฒ่าแก่ก็เลยขับรถมาส่งนะครับคุณเมธาตอนนั้นน่ะเขาอยู่ในบ้านคนเดียวละ
อืม
ก็เลยกลับเข้าไปนอน นอนไปสักพักหนึ่งก็ ตอนนั้นเป็นตอนกลางวันเขาจะเปิดหน้าต่างเปิดอะไรไว้มันก็จะมีแสงลอดเข้ามา
ครับ อืม
เขาสังเกตได้ว่าเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ครับ
อยู่ตรงมุมห้องเนี่ย
อืม
แล้วก็มีเสียงเหมือนแบบเสียงฮึมเสียงหัวเราะฮึมแล้วก็บวกกับเสียงไอ
อืม
ไอเหมือนกับคนขาดอากาศครับแบบ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าเสียงก่อนที่จะมีเสียงนำมากลิ่นมันนำมาก่อนครับเป็นกลิ่นเหม็นแบบเหม็นเน่ามากเลย
อ่า อ่า ครับ
ตอนนั้นคุณเมคาไม่สามารถขยับตัวได้แล้ว
อืม
พยายามดิ้นสู้สุดแรงเลยฮะก็ไม่ได้
อืม
สักพักหนึ่งเจ้าเงาเนี่ยมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆจนเห็นปรากฏ มันโดนแสงอะครับ
ครับ
จนชัด ชัดเลยว่าเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูบวมใหญ่มาก
อืมอืม อืม
แล้วก็เสื้อผ้าแบบมีแบบรอยดำๆเต็มไปหมดเลย
อืม
เขาก้าวขึ้นมาบนเตียงครับแล้วก็เดินเดินย่ำตัวเขา
ครับ อืม
ย่ำตัวคุณเมคาเนี่ยจากเท้าอะขึ้นมาเขารู้สึกปวดมากเพราะโดนเหยียบครั้งหนึ่งก็เจ็บทีหนึ่งเหยียบครั้งหนึ่งก็เจ็บทีหนึ่ง
อืม อืม ครับ
จนมาหยุดอยู่ตรงที่หน้าอกครับ
อืม
แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นคุณเมคาตอนนั้นไม่สามารถหายใจได้
ครับ
คือทรมานมากๆมองขึ้นไปเนี่ยผู้หญิงคนนั้นนะก้มมองลงมาแล้วมีของเหลวสีดำครับไหลออกมา
อืม
ไหลออกมาแล้วก็แบบเหมือนกับ ทำยังไงอะจะเหมือนจะตะโกนใส่อะครับ
ครับ
คุณเมคาก็แบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วก็เลยแบบ
อืม
ดิ้นจนหลุด แล้วก็ลุกวิ่งลงวิ่งออกไปข้างนอกไปซ่อนตัวอยู่ชั้นล่างครับที่เป็นบันได จังหวะที่เขาซ่อนตัวอยู่เนี่ย เจ้าเสียงเดินนะครับก็เดินตามมา
อืม ครับ
เดินลงตัวบันไดอะครับมันจะมีเสียงแบบแอด
อืม
แอดอย่างเงี้ยก็ลงมาช้าๆจนขาคู่นั้นอะ
ครับ
มาหยุดอยู่ตรงหน้าของเขา
อืม
พอหยุดปุ๊บเนี่ยมันมีของเหลวอะครับ สีดำใสๆไอ้สีดำเหลวๆเนี่ยไหลลงมาตามง่ามขาเขาอะ
อ่า อ่า อ่า
ของผู้หญิงคนนั้นอะ
ครับ
พอคุณเมคาเห็นแบบนั้นก็เลยแบบเหมือนกับเขาก็ก้มเอาหน้าเนี่ยซุกเข่าตัวเองเอาไว้
อืม
แล้วก็ เงียบไปสักพักหนึ่งพยายามที่จะเฮ้ยไปหรือยัง
ครับ
มองกลับขึ้นมาหายไปแล้วครับ
ครับ
แต่ความรู้สึกของเขาคือเหมือนกับถูกอะไรสักอย่างหนึ่งอะกดลงมาที่บ่าของเขา
อืม
เป็นเหมือนเป็นก้อนเนื้อนิ่มๆ กดลงมาแบบกะเอาเป็นเอาตายเลยจนหายใจไม่ได้กด
ครับ
ให้ตัวเขาเนี่ย หมอบลงไปกับพื้น
ครับ
แล้วก็กลิ่นแบบเหม็นมากเขาก็ดิ้นแล้วเขาก็ร้องโวยวายสุดท้ายแล้วครับเขาก็สะดุ้งขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนคนไทยมาดึง
อืม ครับ
เขาก็จริงๆแล้วมันคือฝันครับ
อ่าเป็นฝัน
ใช่ครับสิ่งตรงนี้มันคือฝันทั้งหมดเลยเขาลุกขึ้นมาเขาก็หอบเขาก็บอกฝันร้ายว่ะ
อ่า อ่า อืม
เพื่อนก็เลยบอกดีนะมาเจอก่อนดูแบบเหมือนคนหายใจไม่ออกเลยเหมือนคนแบบกำลังจะตายอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม อืมอืม
ดีนะมาเจอก่อนไม่งั้นไหลไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณเมธาก็เลยคุณเมคาก็เลย
เมธาพี่นุ้ย อันนี้เมคา
<laughs> ครับ
อืม
คุณเมคาก็เลยตัดสินใจครับไม่อยู่แล้วครับเก็บข้าวเก็บของออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย
ครับ อืม
แต่วันต่อไปต่อไปที่เขาไปทำงานเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาปวดที่บริเวณหน้าอก
ครับ
มากก็เลยไปหาหมอ
อืม
พอไปหาหมอเนี่ยเปิดมาหมอตกใจเลยครับ
อืม
หมอบอกว่าเนี่ยไปโดนอะไรมาเกิดอุบัติเหตุมาเหรอ
อ่า อ่า
มันเป็นรอยช้ำครับ
ครับ
บนหน้าอกของคุณเมคาเนี่ย
อ่า
ขนาดใหญ่ แล้วเขาเอ็กซเรย์ดูข้างในครับแบบซี่โครงถึงกับร้าวอ่ะ
เฮ้ย
แล้วหมอ
ที่โครงร้าวเหรอ
ใช่ครับซี่โครงถึงกับร้าวเลยหมอเขาก็เลยบอกว่า
อ่า อ่า
เนี่ยถ้าเกิดว่ามาช้ากว่านี้ มันมีสิทธิ์ช้ำในแล้วก็ตกเลือดเสียชีวิตได้นะ
อืม ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
คุณเมคาเขาก็เลยแบบคิดว่าโอ้ความฝันในครั้งนั้นน่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้
อืม
แต่ว่าแบบอีกในอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนโดนหลอก
อืมอืมอืม เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแต่ทำให้เหมือนฝันน่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือถ้าเพื่อนไม่มาปลุกหรือว่าอะไรเขาอาจจะไหลไปเลยก็ได้
อืม ครับ
ครับผมเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ
มันเริ่มจากการเห็นเชือก
ใช่ครับแค่เห็นเชือกเอง
แค่เชือกก่อนแล้วก็ มันเหมือนดำเนินไปตามเรื่องราวที่มันควรจะเกิดขึ้น
ครับ แต่
ห้องนั้นมันต้องมีอะไร
ใช่ครับแต่เชือกอยู่นะ
มันไม่ใช่เชือกมัดพัดลมแน่ๆ
<laughs> ใช่
ไม่น่าใช่
ใช่ครับไม่ใช่เชือกไม้พัดลม
แต่เป็นเชือกที่ตัด
ครับ
ส่วนมากเขาจะไม่ตัด หรือถ้าเขาตัดเนี่ยเขาจะเอาออกไปหมด
อืม ครับ
เขาจะไม่เก็บไว้
ครับมันแล้วแต่ความเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ใครเขาจะเอาสมมติมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะ มีเจ้าหน้าที่เอาออกไปอ่ะ
ครับ
เขาจะเก็บเชือกไว้เพื่อ
ก็อาจจะแบบตัดออกไปแล้วก็รีบร้อนออกไปผมลืมเล่าอีกอย่างหนึ่งครับ
อ่า
คือลืมสรุปตรง
อ่า
สุดท้ายครับผมว่าตอนก่อนที่เขาจะออกมาเนี่ยเขาก็ไปคุยกับเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็เหมือนกับจะไปถามเจ้าของบ้าน
อ่า อ่า อืม อืม
เจ้าของบ้านแล้วก็เล่าให้ฟังว่าอันเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อืม
ก็คือมีผู้หญิงที่ถูกสามีเนี่ยไปนอกใจแล้วเขาตั้งครรภ์อยู่
อืม อืม
ฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไปผูกคอตัวเองเนี่ยเสียชีวิต
อื ม
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงเตียงคือไปยืนบนเตียงแล้วก็ผูก
ครับ อืม
แล้วกว่าจะมีคนเจอครับ
อืม
7 วัน
อืม
ของเหลวทั้งหมดในร่างกายของเขารวมถึงสิ่งที่อยู่ในท้อง
อืมอ่ามันหมดแล้ว
นั่นแหละครับออกมาหมดเลย
อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาของกลิ่น
เออ
ครับ
คืออย่างที่บอกคือต่อให้เป็นประเทศไหนบ้านไหนเมืองไหนก็แล้วแต่เกิดมันมีเคสอย่างนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเอาเชือกออกให้หมดมันไม่ได้เป็นเรื่องของความเชื่ออะไรแล้วนะ
ครับ ครับ
มันใครจะเก็บไว้เพื่ออะไรวะ
ก็แบบว่าอาจจะ ตัดปุ๊บแล้วก็บ้านก็ไม่มีใครเข้าไปอีกเลยไงครับ
แต่มันก็ต้องเอาออกวะ
ก็คือแบบ
ก็จะปล่อยให้ห้อยโตงเตงอยู่อย่างนั้นอะนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้นะเว้ย
ครับ
มันก็ดูแบบมันไม่สบายอ่ะมันไม่สบายตา
ครับ
มันไม่สบายใจ
ครับใช่
ถูกป่ะเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งที่คนเอาไว้ทำร้ายตัวเองอ่ะบนนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็จะเห็นภาพอยู่งั้นว่า ถึงเอาออกไปแล้วก็จริงศพเอาออกไปแล้วก็จริงแต่กลับมาไม่เห็นเชือกห้อยอยู่ภาพมันยังไม่กลับขึ้นมาว่าโอ้โหจะต้องเป็นยังไง
เจ้าของบ้านอาจจะไม่กล้าเข้ามาแล้วก็
เออ
แค่แบบจ้างคนมาทำความสะอาดแล้วก็คนเขาก็อาจจะเห็นแล้วก็ไม่กล้าไปดึงออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมอืม ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาออกเถอะ
ครับ
ไปเก็บไว้เลย
เป็นอาร์กล้าเอาออกไหมล่ะ
ถ้ามันไม่ใช่เชือกถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ต้องออก
อ่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่โอเคหมายถึงว่าถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยเราเป็นคนรับจ้างทำความสะอาด
ต้องให้เอาออก
เอ้ยเอาเชือกอันนี้ออกด้วยนะ
ตอนที่เอาศพไป ต้องเอาออก
อ๋อเออใช่ใช่
ถูกป่ะ
ครับ
เก็บไว้ทำไมเอาไว้ดูต่างหน้าอย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่หรอแล้วอีกอย่างคือมันไม่ได้แบบปัจจุบันทันด่วนรีบตัดช่วยคนมา
ครับ
7 วันแล้วอ่ะ
ใช่สภาพแบบ
นะฮะอ่ะนั่นคือเรื่องอะไรนะ
ทับนอนทับที่
นอนทับที่ผีตายทั้งกลม
ผีตายทั้งกลม ครับ
นะฮะขอบคุณด้วยที่ส่งเมลเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com ด้วย
ครับ
นะครับบอกอย่างที่บอกคือเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือส่งมาที่อีเมลของรายการ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก